พัดลมมิตซูนะครับ กดให้ส่ายแล้วไม่ส่ายนะครับ ดังแก๊ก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 นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันครับ อันนี้เรากดให้ส่ายนะครับ พอส่ายไปแล้วนะครับ มันก็จะติดดังแก๊ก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 นะครับของพัดลมมิตซูนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการซ่อมพัดลมไม่ส่ายของพัดลมมิตซูกันครับ อันดับแรกนะครับ ให้เรา ถอดตัวกดส่ายตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็ขันน็อตตัวนี้นะขันน็อตด้านหลังแล้วก็ดึงฝาครอบออกนะครับ แกะฝาครอบออกมาก็จะเห็น กระปุกเฟืองส่ายนะครับเราต้องเปลี่ยนยกทั้งกระปุกอย่างนี้นะครับ กระปุกเฟืองส่ายของมิตซูนะครับ ให้เราเอาสายตัวนี้ออกก่อนนะครับ สายตัวนี้แล้วก็จะมีคลิปล็อกเกือกม้านะครับ อยู่ด้านล่างนะครับ ตัวนี้นะคลิปล็อกเกือกม้าให้เราเอาไขควงแบนงัดออกนะครับ ไปให้เราขันน็อตคาปาตรงนี้ออกนะครับ เมื่อเราถอดคาปาออกเรียบร้อยนะครับ ก็ให้เราขันน็อต3ตัวนี้นะครับขันตัวแล้วก็ยกกระปุกเฟืองส่ายออกมาได้เลยนะครับ พอขันน็อตเรียบร้อยแล้วก็ยกออกมาได้เลยนะครับ มันก็จะติดตรงนี้นิดนึงนะครับ ก็ ให้เราโยกหานะครับ ก็ดึงขึ้นมานะครับออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ การใส่ตัวใหม่นะครับ ก็ให้เอารูตัวนี้นะครับ สวมเข้าไปก่อนนะครับสวมเข้าอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาใส่นะครับ ให้เราเอียงตัวนี้นิดนึงนะครับเพื่อจะเอาใส่ตรงนี้นะครับ มันก็จะเข้าพอดีนะครับ พอเข้าได้แล้วเราก็ขันน็อต3ตัวนี้ให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เราใส่คลิปล็อกเกือกม้าไว้ที่เดิมนะครับ ใส่แหวนขึ้นก่อนแล้วก็ คลิปล็อกเกือกม้าล็อกไว้อย่างนี้นะครับ ต่อไปก็ให้เราเอา คาปามาประกอบไว้ที่เดิมนะครับ แล้วก็เราก็เก็บสายให้เรียบร้อยนะครับ เก็บสายไว้ที่เดิมนะครับแบบนี้นะ ต่อไปก็ให้เราเอาฝามาประกอบให้เรียบร้อยนะครับ ขันน็อตเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ เอาตัวกด สายก็เสียบไว้ที่เดิมนะครับ เสียบลงไปเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ เมื่อประกอบเสร็จทุกอย่างแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเปิดดูกันนะครับ โอเค ส่ายดีแล้วนะครับ ถ้าใคร มีพัดลมมิตซูนะครับ ถ้ามีอาการส่ายบ้างไม่ส่ายบ้างหรือพัดลมไม่ส่ายของมิตซูนะครับ ก็ให้ท่านเปลี่ยนยกทั้งกระปุกใหม่เลยนะครับ อาการไม่ส่ายก็จะหายไปครับ ผมช่างสามหัดซ่อมสวัสดีครับผม